บีบสกุชชี่ตามอีโมจิกัน อย่างแรกโดนัทนะ แต่เราไม่มีโดนัท ก็เลยจะให้เป็นตัวนี้ แต่เราไม่สบายนะ เสียงก็เลยจะเป็นอย่างนี้ อย่างต่อมาเป็นนม แต่เราไม่มีนม เราก็จะให้เป็นตัวนี้นะ น้องคือแป๊บนึงนะ น้องคือเอนี่นะทุกคน น้องคือผงชาโค แต่น้องไม่เหมือนผงเลยอะน่ากลัวด้วย แต่น้องฟินมากเลยนะ อย่างต่อมาก็จะเป็นเจ้าปูน้อย อยู่ไหนนะนี่ เจ้าปู ถึงจะตัวเล็ก แต่มันสู้ได้นะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ แล้วก็หมดแล้วนะ แต่เราจะแถมให้เป็นชุดบอลเจ้าตัวนี้เลยแล้วก็เราก็จะมาแถมเป็นเจ้าตัวนี้ให้นะ มันจะมีสองด้านใช่ปะแต่เราจะให้ด้านนี้ไปนะ เพราะว่าด้านนี้ไม่เคยได้บีบเลย ต่อมาเราก็จะแถมเป็นแตงโมให้อีก ชีสนะคะ แถมนะ มีอะไรอีกให้แถม เอานี้ก็ได้ อันนี้ฟินดิ อุ้ยเราก็จะให้เป็นไอติมอีกอันหนึ่งแป๊บนึงนะ เราหาไอติมก่อนนะอะไรอะไร แตงโมซันสุอิกบัตให้อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราหาแตงโมเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราหาไอติมก่อนนะทุกคน เจอแล้วไอติมอุ้ยไอติมอันนี้ข้างใน ในกล้องอ่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงใช่ปะแล้วอันนี้จะเป็นสีแดงแดงส้มส้มอันนี้สีม่วง จริงๆ อันนี้คือสีม่วง อันนี้คือสีฟ้าเหรอทุกคน แล้วอันนี้สีแดง บ๊ายบาย เม้นมา